ทุกคนวันนี้นะคะ เราจะมาแกะพัสดุอีกแล้ว โอเคนะคะ พัสดุเดิม เป็นพัสดุ อีกอย่างหนึ่งนะ อันนี้เขามาส่ง ตั้งนานแล้วนะ แต่เรายังไม่ได้รีวิวที่เรารู้เลย สองคลิปเลยแล้วเราก็ลงไปแล้วร้านเดิมเลยนะคะร้านนี้ ร้านนี้นะ ซื้อส่ง EMS นะคะ ชื่อเรา โอเค มาดูข้างในกันเลย เดี๋ยวนะ นี่ค่ะ โอ้ยน่าดีเลย ชิ้นแรกก็จะเป็นนี่เลยดูดิ รอนานมากนะ นี่นะคะจะเป็นแท็ก บาเชนสีน้ำเงินสีน้ำเงิน ต่อไปชิ้นสุดท้ายเราสั่งสองอันเหมือนเดิมนะคะ ก็จะเป็นนี่เลยไข่ขี้เกียจ น่ารักนิ่มด้วย มีอ่ะนี่ไง น่ารักเอฟเฟกต์แบบเอฟเฟกต์ แท็กก็จะเป็นอย่างนี้ น่ารัก นิ่มๆ โอเคพัสดุนี้ก็โอ้ย จะบ้าตายที่แตกแป๊บนะ โอเคนะคะพัสดุก็หมดไปแล้วนะคะเราสั่งกันเดี๋ยวคลิปหน้าเราสั่งอีกนะโอเคค่ะงั้นสำหรับวันนี้ไปก่อนค่ะบ๊ายบายอย่าลืมกดไลค์กด subscribe ให้เราด้วยนะคะบ๊ายบายค่ะ